Starbucks ประสบการณ์พรีเมียมของคอกาแฟ ในปัจจุบันการนั่งจิบกาแฟและทำงานในร้านกาแฟ กลายเป็นประสบการณ์ lifestyle ที่คนในยุคนี้ล้วนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี beartai INSIDE ขอชวนทุกท่าน สั่งกาแฟแก้วโปรด ดื่มด่ำกับประสบการณ์ และค้นพบเคล็ดลับของ Starbucks ที่ไม่ใช่แค่ขายกาแฟยังไงให้รวย ทำกาแฟยังไงให้อร่อย แต่ Starbucks ทำยังไงให้ลูกค้าทั่วโลกยอมที่จะซื้อประสบการณ์ที่ดี และอยากให้บาริสต้าเขียนชื่อบนแก้วในทุกๆ ครั้งที่สั่งกาแฟหน้าเคาน์เตอร์ครับ สามสิบ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจอรี่ บาวิน ครูสอนภาษาอังกฤษ เซฟ ซีเกิล ครูสอนประวัติศาสตร์ และกอร์ดอน บาวเกอร์ นักเขียนและนักโฆษณา กลุ่มเพื่อน สาม คนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโก ได้ร่วมหุ้นเปิดร้าน Starbucks สาขาแรกที่ซีแอตเทิล โดยคำว่า Starbucks มาจากชื่อตัวละครในนิยายเรื่อง Moby Dick และยังเป็นคำที่ตรงกับไอเดียของบาวเกอร์ที่อยากให้มีตัวอักษร เอส ที นำหน้าชื่อร้าน Starbucks Coffee Tea Spice และใช้โลโก้ดั้งเดิมเป็นรูปไซเรน หรือนางเงือกสองหางตามตำนานของกรีก และใช้สีน้ำตาลเป็นสีหลักประจำแบรนด์ ในระยะแรก Starbucks เริ่มต้นจากการขายเมล็ดกาแฟคั่วที่ซื้อต่อจากอัลเฟรด พีท เจ้าของกิจการเครื่องคั่วกาแฟ ที่ชักชวนทั้ง สาม คนเข้าสู่ธุรกิจกาแฟ จนพวกเขาสามารถขยายสาขาได้ถึง หก แห่งในซีแอตเทิล จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พวกเขาได้มีโอกาสพบกับ Howard Schultz อดีตเซลแมนขายเครื่องบดกาแฟ ที่ได้เข้ามาทำงานใน Starbucks ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายค้าปลีกและการตลาด ที่เป็นคนชักชวนให้ทั้ง สาม คนเริ่มต้นขายกาแฟเอสเพรสโซ่ อันเกิดจากความประทับใจที่เขาเคยไปเยือนอิตาลี เชาที่ตัดสินใจลาออกจาก Starbucks จึงเริ่มระดมทุนได้มากพอที่จะเปิดร้านกาแฟเอสเพรสโซ่ในแบบที่เขาอยากได้ในชื่ออิลชิออนาน เป็นร้านกาแฟที่มีที่นั่งไม่มากจนเกินไป มีเพลงโอเปร่าในร้าน และมีไอศครีมขายด้วย จนกระทั่งทีมผู้ก่อตั้ง Starbucks เดิม ต้องการจะขายกิจการ เชาส์จึงมองเห็นโอกาสในการที่จะปลุกปั้นแบรนด์ Starbucks ด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าเชาส์จะต้องฝันสลาย เพราะหุ้นส่วนร้านกาแฟของเขาที่มีเงินพร้อมมากกว่า เสนอเงินตัดหน้าเขา แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันเมื่อเขาได้พบกับวิลเลียมเฮนรี่เกตส์ที่สอง บิดาของบิลเกตส์แห่ง Microsoft ที่เสนอตัวลงทุนให้ แต่มีเงื่อนไขคือ เชาส์จะต้องขยาย Starbucks ออกไปนอกสหรัฐอเมริกาให้ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ทีมเจ้าของเดิมจึงได้ทำการขายกิจการ Starbucks ให้กับเชาด้วยมูลค่า สามล้านแปดแสน เหรียญ และทำการรีแบรนด์ร้านกาแฟเดิมเป็นชื่อ Starbucks ในที่สุด และทำการปรับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Starbucks Coffee และเปลี่ยนโลโก้ไซเรนรูปแบบใหม่ รวมถึงเปลี่ยนสีแบรนด์เป็นสีเขียวอีกด้วย ในปีเดียวกันนั่นเอง เชาส์ในฐานะผู้บริหาร Starbucks ก็เริ่มขยายร้านออกไปนอกซีแอตเทิลเป็นครั้งแรก จนกระทั่งมีร้าน Starbucks ครอบคลุมทั่วอเมริกาเหนือถึง สี่สิบหก สาขาในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบเก้า และในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Starbucks ได้ตัดสินใจนำหุ้น ไอ พี โอ เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรก ทำให้ Starbucks สามารถระดมทุนขยายสาขาขึ้นได้อีกเป็นเท่าตัว และทำให้ Starbucks ตัดสินใจขยายร้านออกไปนอกประเทศเป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนจะตามมาด้วยฟิลิปปินส์ สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย และเม็กซิโก ส่วน Starbucks สาขาแรกในไทย เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลม สินค้าขายดีประจำร้าน Starbucks ที่เป็นพระเอกตลอดกาล นั่นก็คือกาแฟเอสเพรสโซ่และโดนัท ที่เริ่มขายตั้งแต่ที่ชาลส์เข้าซื้อกิจการ แต่กาแฟที่ทำให้ Starbucks ทรงอิทธิพลในตลาดกาแฟนั่นก็คือกาแฟปั่น หรือที่เรียกว่าเฟรปปูชิโน่ที่เริ่มขายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับ Starbucks และยังส่งผลไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เพราะจากตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หาก Starbucks เปิดสาขาบนพื้นที่ใด จะทำให้ราคาที่ดินของพื้นที่นั้นเพิ่มสูงขึ้น สอง เท่า จนมีคำที่เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า เฟรปปูชิโนเอฟเฟกต์ นอกจากนั้น Starbucks ยังพยายามแตกลายสินค้าใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ อย่างเช่นสินค้าสายสุขภาพ เช่นการใช้ส่วนผสมที่มีแคลอรี่ต่ำ การใช้นมถั่วเหลืองสำหรับผู้ที่มีปัญหาแพ้แลคโตส รวมถึงการผลิตกาแฟสำเร็จรูปยี่ห้อ Starbucks VIA แคปซูลกาแฟและช็อกโกแลตสำหรับใช้กับเครื่องชงแบบแคปซูล รวมทั้งยังได้ซื้อกิจการแบรนด์ Teavana เพื่อขยายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชาอีกด้วย นอกจากกาแฟ เครื่องดื่ม และอาหารที่ดีแล้ว สิ่งที่ Starbucks ประสบความสำเร็จคือการสร้างประสบการณ์ Howard Schultz ไม่ได้มองว่า Starbucks เป็นเพียงแฟรนไชส์ร้านกาแฟ แต่ Starbucks จะต้องมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ตั้งแต่ระหว่างเดินต่อแถว โดยในระหว่างต่อแถวก่อนจะรับออเดอร์นั้น ลูกค้าจะได้มีโอกาสชมและสัมผัสสินค้าต่างๆ ตั้งแต่กระเป๋า แก้วทัมเบลอร์ ขนมต่างๆ และสามารถสั่งออเดอร์ได้เลยก่อนจะถึงแคชเชียร์ ทำให้สามารถรับกาแฟได้เลยทันที โดยไม่ต้องรอนาน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ลูกค้าประทับใจเป็นอย่างมาก รวมถึงการแก้ปัญหาโต๊ะไม่พอนั่ง ด้วยการเปิดสาขาใหม่ แทนที่จะจำกัดเวลานั่งในสาขาเดิม นอกจากการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแล้ว กิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกสิ่งที่ Starbucks ให้ความสำคัญ ทั้งการรณรงค์การค้าที่เป็นธรรม หรือ Fair Trade ที่ Starbucks จะทำการซื้อเมล็ดกาแฟ ในราคาที่เป็นธรรมกับเกษตรกร รวมถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เริ่มใช้วัสดุรีไซเคิล ตั้งแต่ถ้วยกระดาษ โต๊ะที่ทำจากกากกาแฟ การสนับสนุนให้ใช้แก้วส่วนตัวเพื่อแลกกับส่วนลดค่าเครื่องดื่ม และการประกาศงดให้หลอดพลาสติก โดยเปลี่ยนไปใช้หลอดกระดาษ หรือแก้วที่สามารถจิบได้เลย โดยไม่ต้องใช้หลอด ด้วยประสบการณ์ที่แตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไป ทำให้ณตอนนี้ Starbucks สามารถขยายสาขาไปมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ร้าน ใน เจ็ดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก กลายเป็นบ้านหลังที่สามของคอกาแฟ ที่ไม่ว่าจะเดินเข้าไปกี่ครั้ง ก็ได้รับความประทับใจในรสชาติ และประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบในทุกๆครั้ง นี่คือเรื่องราวของ Starbucks ประสบการณ์พรีเมียมของคอกาแฟ สุดท้ายนี้อยากให้beartai Insight นำเสนอเรื่องราวของแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ไหน คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจาก beartai BUZZ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ